สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนึงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำหูฟัง True Wireless นะครับที่ผมลองแล้วคิดว่าตัวนี้ครับน่าสนใจครับใช้ดีนะครับ ราคาก็พอจับต้องได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกเล่าคุณสมบัติของหูฟังตัวนี้ว่ามันเป็นยังไงทำอะไรได้บ้างนะครับ ในเรื่องของเสียงก็เท่าที่ลองแล้วคุณภาพเสียงดีครับอ่ะก็เทียบกับราคาแล้วถือว่าไม่ผิดหวังครับสำหรับหูฟังที่จะมาแนะนำกันวันนี้นะครับก็คือ OPPO Enco Air สอง นะครับ เป็นหูฟัง True Wireless ตัวนี้เป็น earbud นะครับ ก็จะต้องใช้กับแอปพลิเคชัน ซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของแอปที่ใช้กับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ใช้ OPPO ก็ไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดแอปมาใช้งานนะครับ ก็ตัวอุปกรณ์เขาจะรองรับอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของฝั่ง iOS เท่าที่ผมลองสำรวจดูแอปพลิเคชันตัวนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่รองรับกับหูฟังรุ่นนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปสำรวจนะครับ แล้วก็บอกเล่ากันคร่าวๆสำหรับเจ้าตัว OPPO Enco Air สอง นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเริ่มกันจากตัวหูฟังก่อนเดี๋ยวจะอธิบายนะครับ ก็จะมีเคสนะครับเป็นตลับกลมๆรีๆแบนๆนะครับ ก็รูปทรงก็จะแปลกๆ แต่ก็น่าใช้ดีครับ ถ้าตาดีเขาก็จะดูสามารถดูที่ฝากล่องได้ก็จะมองเห็นส่วนฝาจะใสๆหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเคสจะเป็นสีขาวนะครับ ตัวหูฟังก็จะเป็นเอียบัดนะครับ ก็ใส่สบายหู แล้วก็การชาร์จก็ชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C นะครับ แต่ว่าในกล่องจะไม่มีมาให้นะครับสำหรับพวกเราคนตาบอดก็สามารถที่จะเช็คสถานะในหูฟังได้ แบตเตอรี่ข้างซ้ายเท่าไหร่ ข้างขวาเท่าไหร่ รวมถึงในเคสยังมีเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็จากสเปคที่ผมไปดูรีวิวมา เขาจะบอกว่าหูฟังตัวนี้สามารถใช้งานได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และเมื่อกลับเข้าไปในเคสก็จะสามารถชาร์จและนำมาใช้ได้ต่ออีก สี่ถึงห้า ครั้ง โดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แบตในตัวเคสและหูฟังถึงจะหมดนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดเมื่อไหร่ เนื่องจากอย่างที่ได้บอกเอาไว้แล้วครับว่าเราสามารถ ตรวจสอบได้ว่าแบตเตอรี่ ในเคสปัจจุบันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะต้อง พาเข้าไปสำรวจแอปก่อนนะครับ ว่าตัวนี้ ใช้แล้วทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ หูฟังตัวนี้และแอปพลิเคชันนะครับ จาก OPPO ชื่อว่า HeyMelody นะครับ
Hey Melody.
นะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปก่อน
Hey Melody.
สัญลักษณ์ลิขสิทธิ์
Rangdong Hey Tap Technology. Oppo Enco Air.
สอง
อ่า เข้ามาครั้งแรกก็จะเจอชื่อของตัว หูฟังที่เชื่อมต่ออยู่ปัจจุบันนะครับ ก็สำหรับใครที่ซื้อหูฟังมาแล้ว ก็เชื่อมต่อบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันให้เรียบร้อย แล้วก็เข้ามา ค้นหาแล้วก็เชื่อมต่อในนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ เอ่อ เดี๋ยวผมจะพาสำรวจก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวจะปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
Add.
อันนี้น่าจะเป็นเพิ่มอุปกรณ์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่ได้เข้าไปดูครับ
ตัวเลือกอื่นปุ่มตัวเลือก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซ้าย
อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซ้าย
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขวา
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขวา
เอฟเฟกต์เสียง
Enco Live.
เสียงต้นฉบับ
ตัวนี้ก็จะสามารถปรับ เอฟเฟกต์เสียงได้นะครับ แต่เมื่อกี้ผมบอกว่า สามารถที่จะดูเปอร์เซ็นต์แบตได้ทั้งในเคสและ ในตัวหูฟังนะครับ แต่เมื่อกี้ ทำไมถึงเจอแต่หูฟังนะครับ วิธีการ ที่เราจะรู้ได้ยังไงว่า เคสเหลือแบตกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เปิดฝาขึ้นมานะครับ ใส่หูฟังไว้นะครับ ในกล่องในเคสข้างใดข้างหนึ่ง
เสียงต้นฉบับ แสดงรายการที่ หนึ่งถึงสาม จาก สาม
ซึ่งจริงๆจะใส่สองข้างก็ได้นะครับ เพราะว่าเพียงแค่เราเปิดฝาเขาก็จะเชื่อมต่อแล้ว แต่เราก็จะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เพราะว่า เออเสียงก็จะดังในหูเนาะ อ่ะ ก็เลยแนะนำว่าให้ใส่ไว้ข้างหนึ่งแล้วก็เอามาไว้ในหูเราข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเอาข้างซ้ายใส่ไว้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขวา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซ้าย
อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซ้าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขวา
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขวา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เคส
อ่า ประมาณนี้ครับ และทีนี้ถ้าเราใส่ไว้ในเคสก็คืออาจจะคุยโทรศัพท์ โดยใช้หูฟังเพียงแค่ข้างเดียวนะครับ ตัวนี้บอกว่า เอ่อ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ไมค์ในการรับสัญญาณค่อนข้างดีครับ อ่ะ ผมปิดฝาเคส แล้วก็รอสักครู่ อ่ะ ลองสำรวจดูใหม่ครับ
กลับปุ่ม แสดงรายการที่
Up. Add.
ตัวเลือกอื่นปุ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขวา
อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขวา
เอฟเฟกต์เสียง
Enco Live.
เสียงต้นฉบับ
เนี่ยครับ ถ้าเราใส่หูฟังไว้ข้างหนึ่ง แล้วก็ปิดฝากล่องลงไป เราก็จะ ดูแบตเตอรี่ได้เพียงแค่ข้างเดียวนะครับ อ่ะ เอาออกมาก่อน
เสียงต้นฉบับ แสดงรายการที่ หนึ่งถึงสาม จาก สาม เสียงต้นฉบับ แสดงรายการที่ หนึ่งถึงสอง จาก สอง
อ่า อันนี้เหลือสองรายการ เพราะว่าผมเอาหูมาใส่แล้ว อ่ะ ทีนี้ โหมดต่อไปนะครับ
เอฟเฟกต์เสียง
Enco Live.
เสียงต้นฉบับ
เอฟเฟกต์เสียงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู
เอฟเฟกต์เสียง
Enco Live.
เสียงต้นฉบับ
<coughs> โดยค่าเริ่มต้นก็จะเป็นต้นฉบับ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเสียงดีอยู่แล้วนะครับ และมีอะไรให้เราเลือกให้เราเลือกอีกนะผมจะพาไปสำรวจนะครับ
เลือกวัดพลังเสียงเบส
อ่า พลังเสียงเบส อันนี้ก็จะทำให้เบสมีมวลหนาขึ้นนะครับ หนักแน่นขึ้น แต่เนื่องด้วยมันเป็น earbud นะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีเบสอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นไม่เหมือน in-ear นะครับ ถ้า in-ear ก็จะเน้นทางเบสมากกว่า แต่ก็ทำให้มีมิติในการฟังเสียงเบสมากขึ้นนะครับ โดยเสียงกลางและเสียงสูงก็อาจจะ drop ลงเล็กน้อย แต่ก็ยังฟังได้แล้วก็ยังค่อนข้างเสียงดีอยู่ครับ ปัดขวาไปอีก
เสียงขับร้องที่ชัดเจน
อ่า แล้วก็มีเสียงขับร้องที่ชัดเจน ตัวนี้ หมวดนี้เสียงเบสจะบางที่สุดครับ แล้วก็อาจจะเน้นเน้นเสียงการคุยโทรศัพท์ แล้วก็ในแนวเพลงก็จะออกเป็นเสียงกลางๆนะครับ แล้วก็เสียงสูงก็มีบ้างครับ โดยรวมเท่าที่ผมลองฟังดูทั้งสามโหมด ผมว่าต้นฉบับนะครับ โอเคที่สุดแล้ว อ่ะ ออกมาครับ
Hey Melody.
เอฟเฟกต์เสียง โหมดเกม ซิงไฟล์เสียง และวิดีโอเพื่อลดการกระตุกของเกม และเล่นได้อย่างราบรื่นมากขึ้น ปิดสวิตช์
อ่า อันนี้จะเป็นโหมดเกมครับ ซึ่งเดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปตั้งค่า สามารถตั้งค่าในหูฟังได้ เอ่อ หูฟังตัวนี้ในระหว่างเชื่อมต่อก็อาจจะมีหน่วงบ้างเล็กน้อยในระหว่างที่เราปัดซ้ายปัดขวานะครับ ถ้าเราไปเปิดโหมดเกม ซึ่งการใช้งานก็ต้องเปิดทุกครั้งนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่ออุปกรณ์ใหม่นะครับ พอเราเก็บหูฟังเข้าไปในเคส เขาก็จะปิดให้อัตโนมัติ อันนี้จะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเปิดก็ทำให้การเชื่อมต่อทำได้ลื่นไหลยิ่งขึ้นนะครับ เวลาปัดเวลาอะไรอย่างนี้ แต่ก็อาจจะมีการเปลืองแบตมากขึ้นบ้างนะครับ อ่ะ อันนี้มันปิดอยู่เดี๋ยวผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ ไปอีก
อัปเดตเฟิร์มแวร์ชันปัจจุบัน หนึ่งร้อยแปดล้านหนึ่งแสนแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
มีเฟิร์มแวร์ให้เราอัปเดตได้ด้วยนะครับ แต่ปัจจุบันน่าจะไม่มีแล้วนะครับ มีอะไรอีก
อุปกรณ์
อันนี้ก็จะเป็นแท็บแถบข้างล่างนะครับ ก็หน้าเริ่มต้นของตัวแอปก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ เข้ามาครั้งแรกหน้าแรกจะเป็นอุปกรณ์
ระบบควบคุมหูฟัง
แล้วก็ระบบควบคุมหูฟัง เดี๋ยวจะพาไปตั้งค่านะครับ
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับอันนี้เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีหูฟังตัวไหนบ้างนะครับ ที่แอปพลิเคชันตัวนี้รองรับ ซึ่ง ตัวนี้เท่าที่ผมไปดูในตัว iOS อย่างที่บอกครับ ยังไม่รองรับหูฟังตัวนี้นะครับ เมื่อเราค้นหาผ่านแอปก็จะไม่เจออุปกรณ์ที่เรากำลังใช้งานอยู่ แต่สามารถเชื่อมต่อกับระบบ iOS ได้นะครับ เสียงก็ค่อนข้างดีครับ อาจจะต้องใช้ตัว Android หรือถ้าใครมี Oppo ก็ให้ช่วยตั้งค่าบางอย่างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า เอ่อ ค่าบางตัวที่เขาเซตมาให้ก็จะแปลกๆหน่อย อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
ระบบควบคุมหูฟัง
เข้าไปที่ระบบควบคุมหูฟังนะครับ
ระบบควบคุมหูฟัง แสดงรายการที่หนึ่งถึงห้าจากห้า
แล้วก็ต้องปัดซ้ายกลับไปแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปโฟกัสข้างบนแล้วก็ปัดขวามาดีกว่า ผมสะดวกแบบนี้นะครับ
กลับปุ่ม ระบบควบคุมหูฟัง เลือกไว้ ซ้าย ปุ่ม ยังไม่เลือก ขวา ช่องทำเครื่องหมาย
อ่าเราจะเซตหูฟังได้ทีละข้างนะครับ ว่าเราต้องการจะตั้งให้แตะสองครั้ง สามครั้ง หรือแตะค้างเป็นอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งเมนูที่มีให้เลือกก็จะเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าผมจะอธิบายข้างเดียวแล้วกัน ให้ดูตัวอย่างข้างหนึ่ง และเดี๋ยวจะบอกว่าอีกข้างหนึ่งผมตั้งไว้เป็นอะไรบ้างนะครับ ปัดขวาไป
กดที่หูฟังข้างซ้ายสองครั้ง ก่อนหน้า
อันนี้กดที่หูฟังข้างซ้ายสองครั้งจะเป็นก่อนหน้า ซึ่งนี่แหละครับที่ผมบอกว่าความแปลกของเขาคือ ตอนที่ออกมาจากกล่องนะครับ เปิดใช้งานเชื่อมต่อครั้งแรก ผมก็พยายาม double tap ทั้งซ้ายทั้งขวาปรากฏว่ามีแต่เดินหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีถอยหลัง ผมก็เลยไปหาดูรีวิว โดยเอาชื่อเจ้าตัวหูฟังตัวนี้ไปค้นหารีวิวดูนะครับ ด้วยความที่ว่าอยากจะรู้ว่าเราจะใช้คำสั่งอะไรยังไงบ้าง แล้วมีรีวิวหรือเปล่า ตอนนั้นผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่ามีไหม ก็เลยดูไปดูมาก็เลยไปเจอแอปตัวนี้ครับ ที่เราสามารถจะตั้งค่าอะไรต่างๆได้ รวมถึงสำหรับคนตาบอดก็จะสะดวกอีกขั้นหนึ่ง ตรงที่สามารถเช็คแบตเตอรี่ได้ อย่างที่ได้สาธิตไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในนี้มีอะไรให้เราเลือกบ้าง
กดที่หูฟังข้างซ้ายสองครั้ง ไม่มี ไม่ได้เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก
อ่า อันนี้ไม่มีคือกดแล้วไม่เกิดอะไรขึ้น
เล่นหยุดชั่วคราว ไม่ได้เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก
เล่นอยู่ชั่วคราว
ก่อนหน้า เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก ถัดไป ไม่ได้เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก
ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ทั้งทั้งหูซ้ายและหูขวานะครับ การกดแต่ละคำสั่งก็จะมีเมนูให้เลือกเหมือนกันนะครับ ออกมา
Hey Melody.
กดที่หูฟังข้างซ้ายสองกดสามครั้งที่เอียบัดด้านซ้ายโหมดเกม
อันนี้กดสามครั้งที่เอียบัดด้านซ้ายจะเป็นโหมดเกมนะครับ อย่างที่ผมได้พูดเอาไว้เมื่อสักครู่นี้เช่นกันว่า ถ้าเราแตะให้เปิดแล้ว การปัดการแตะก็จะทำได้ลื่นไหลยิ่งขึ้นนะครับ ในนี้มีอะไรให้เราเลือกบ้าง
กดสามครั้งที่เอียบัดด้านซ้าย ไม่มี ไม่ได้เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก
อันนี้อันนี้สำหรับการแตะสามครั้งทั้งหูซ้ายและหูขวาค่าเริ่มต้นก็จะเป็นไม่มีแบบนี้ แต่ผมไปเซตค่าเรียบร้อยแล้ว
ผู้รับคำสั่งเสียง ไม่ได้เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก
อ่า อันนี้ผู้รับคำสั่งเสียงก็คือ ถ้าใครใช้ iOS นะครับ ก็จะแตะสามครั้งได้ แล้วก็จะมี Siri ขึ้นมาให้พร้อมใช้งานนะครับ ในฝั่งของ Android Android ก็จะเป็น Google Assistant นะครับ หรือ Samsung รุ่นที่มี Bixby นะครับ ก็จะเป็น Bixby Voice ซึ่งผมได้ไปทำการปิด Bixby Voice เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อแตะสามครั้งที่หูฟังข้างที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ อย่างผมกำหนดไว้เป็นข้างขวา ให้เป็นผู้รับคำสั่งเสียง ก็จะเป็นการเรียกใช้ Google Assistant นะครับ
โหมดเกม เลือกไว้ ปุ่มตัวเลือก
อันนี้ข้างซ้ายก็เลือกเป็นโหมดเกม ข้างขวาก็เป็น อ่า นี่แหละครับ ผู้รับคำสั่งเสียง
Hey Melody.
กดสามครั้งที่เอียบัตด้านซ้ายโหมดเกม กดค้าง ลดเสียง
อันนี้ไม่มีอะไรให้เลือกครับ ก็มีกดค้าง ก็จะมีเพิ่มเสียงกับลดเสียง ซึ่งหูซ้ายหูขวาเขาเซตมาให้แล้ว ในนี้ก็ตัวเลือกก็จะมีแค่สองตัว เอาเป็นว่าไม่เข้าไปดีกว่าเนาะ นะครับ
เรียนรู้การควบคุมเอียบัตรดูบทแนะนำ
อันนี้สามารถดูบทแนะนำได้นะครับ ว่าควบคุมยังไงใช้งานยังไงนะครับ
อุปกรณ์
อ่ะ ก็หมดแล้วมาถึงแท็บข้างล่าง ก็จะเป็นอุปกรณ์
ระบบควบคุมหูฟัง
ระบบควบคุมหูฟัง แล้วก็
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับนะครับ อย่างที่บอกครับในนี้เราสามารถเข้าไปดูอะไรต่างๆได้ ก็ใครที่ใช้หูฟัง OPPO ก็ลองเข้าไปดูในนี้ได้นะครับ เอ่อ สำหรับการเซตค่าต่างๆนะครับ ในหูฟังถ้าเราตั้งค่าไว้แล้ว และเมื่อเราเปลี่ยนอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อนะครับ อย่างเช่นผมมี iPhone แล้วก็ Android นะครับ เมื่อเราตั้งค่าแล้วคำสั่งที่เราตั้งเอาไว้แบบไหนก็จะใช้ได้แบบนั้นบนทุกอุปกรณ์นะครับ แต่อย่างที่บอกว่า iOS ยังไม่รับรอง ยังไม่รองรับหูฟังรุ่นนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Hey Melody นะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตยังไงแล้วถ้าทางตัวนักพัฒนาเขาปล่อยให้อัปเดตในฝั่ง iOS แล้วรองรับ ผมก็จะนำมาบอกกล่าวกันอีกทีนะครับ อาจจะมีรีวิวอันที่สอง หรือยังไงก็ว่าไปนะครับ เพื่อที่จะดูว่าการเข้าถึงการใช้งานดีแค่ไหนนะครับสำหรับ OPPO Enco Air สอง นะครับ ตัวนี้อ่ะรีวิวแล้วต้องมีราคาครับ ราคาน่าสนใจครับ อาจจะไม่สูงจนเกินไป แต่ก็ถือว่าไม่น้อยเลยครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะได้เจ้าตัวหูฟังที่อยู่ในเคสนะครับ ในกล่องก็จะมีเพียงแค่คู่มืออย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งจุดสังเกตสำหรับใครที่ใช้ iOS และต้องการจะใช้หูฟังตัวนี้อย่างที่บอกครับใช้ได้ แต่ควรจะหาสายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C มาติดเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ชาร์จหูฟังได้นั่นเองนะครับสำหรับคุณภาพเสียงก็ค่อนข้างดีครับ ไว้วางใจได้ ฟังแล้วส่วนตัวผมรู้สึกคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังนะครับ และนี่ก็คือ รีวิวในการใช้อุปกรณ์ของ OPPO นะครับ เป็น Gadget ของ OPPO ชิ้นแรกที่ผมมีโอกาสได้ทดลองใช้นะครับ ก็จริงๆ ไปดูไว้เป็นอีกตัวนะครับ มีพี่ที่ทำงานด้วยกันเขาป้ายยาไว้ ตัวนั้นรู้สึกจะเป็น อ่า Redmi Buds สาม นะครับ ตัวนั้น เก้าร้อยเก้าสิบ ฟังแล้วก็โอเคครับ เสียงก็ค่อนข้างใช้ได้ แต่ไปดูรีวิวแล้วไม่มีแอปพลิเคชันเสริมอะไรต่างๆ หรืออาจจะยังหาไม่เจอครับ ก็เลยยังไม่ได้นำมารีวิวให้ฟังกันนะครับ ตัวนั้นก็เป็น อ่า earbud เหมือนกันนะครับ คุณภาพเสียงก็จะประมาณหนึ่งครับ พอฟังได้ ก็พอดีไปลองตัวนั้น แล้วก็ทางร้านแนะนำตัวนี้มาให้ลองครับ แล้วถูกใจตัวนี้ ก็เลยได้ตัวนี้มาแทนครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าได้ไปดู ไปค้นหารีวิวว่าเราจะทำอะไรกับหูฟังได้บ้าง ก็เลยไปเจอแอปตัวนี้ แล้วก็นำมาแนะนำกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับสนใจไปหาซื้อกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัว OPPO Enco Air สอง และรุ่นอื่นๆนะครับ ถ้าใครใช้แล้วประสบการณ์เป็นยังไงก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปหรือช่องทางอื่นๆที่ผมได้นำคลิปไปแชร์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
U I.
ของระบบแบตเตอรี่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์